วันนี้บานาน่าจะมาทอดปลาได้จับกระทะแล้วมันก็รู้สึกว่าจะตีแบตขึ้นมาทันทีเลยอะ
แต่พอ อยาก อะฟูอะฟูอะฟู
เอ้ยไม่ใช่
มัน
เหมือนพัดต่างหากเอามาฟ้อนรำแบบนี้สิมันถึงจะถูกเต้วเดวเต้วเดวเต้วเดว
ต้อง อะ โอ๊ย
พอเถอะกระทะมันก็ต้องเอาไว้สำหรับทอดนั่นแหละไปทอดปลาแต่ก็ต้องโพสท่าก่อนปลาที่บานาน่าจะทอดในวันนี้ทอดกินคู่กับตำหัวโคลาบี้ที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ค่ะก่อนอื่นก็มาทำความสะอาดน้องปลาการเอาหัวปลาออกก็เอาก้างปลาออกด้วยตัวมันก็จะมีเกล็ดเยอะเลยต้องขอดเกล็ดออกก่อนดึงก้างปลาออกให้หมดทุกตัว
กระ ปะ นี่ก็คือ จะทอด ก่อน ด้วย แล้ว บาง ก็ แล้วค่อย โอเค
ดึงหัวดึงก้างปลาออกหมดแล้วเอาไส้ในถุงไปทิ้งก็นำปลาไปล้างน้ำเอาสิ่งสกปรกออกให้หมดโห
ก็ แล้ว โอ้
น้ำดำแล้วก็ขาวมากเวอร์ล้างหลายๆน้ำซะแล้วอาริบยิ่งเรื่องมากอยู่ปลามีกลิ่นคาวนะเขาจะไม่อยากกินเลยค่ะโอเคล้างน้ำเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ในตะแกรงรอให้ปลาสะเด็ดน้ำก่อนระหว่างเนี้ยกล้วยก็จะเอาหัวโคลาบี้ที่ตำส้มตำครั้งก่อนออกมาขูดเอาไว้ครั้งที่แล้วตำไปหัวละครึ่งเดี๋ยววันนี้จะขูดตำให้หมดเลยเริ่มจากปอกเปลือกหัวโคลาบี้ออกเนื้อที่มันดำๆออกด้วยเพราะว่าแช่ตู้เย็นเอาไว้นานเสร็จแล้วเนื้อขาวจั๊วจะใช้ที่ขูดตัวเนี้ยเอามาขูดใช้ดีขูดสะดวกแถมฟรีด้วยให้มาค่ะถ้าใครอยากได้ก็ลองไปเดินหาในตลาดดูนะคะขูดเสร็จแล้วก็คือเส้นยาวสวยมากจากนั้นก็มาเริ่มปรุงรสปลาด้วยเกลือโรยใส่ลงไปเยอะๆเลยเพราะว่าเกลือที่เนี่ยไม่ค่อยเค็มค่ะใบโหระพาแห้งใส่ลงไปเพื่อกลบกลิ่นคาวของปลากล้วยรู้สึกว่าต้องใส่เกลือเพิ่มอีกนิดหน่อยแล้วก็พริกไทยดำป่นเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นก็มาเริ่มใส่แป้งทอดคือแป้งข้าวโพดแบบออร์แกนิกเทใส่ลงไปเยอะๆเลยแป้งสาลีเทใส่ลงไปเยอะๆเหมือนกันใช้มือขยำขยำคลุกเคล้าแป้งกับปลาให้เข้ากันเขย่าแบบนี้ดีกว่าโอเคเรียบร้อยพักเอาไว้ก่อนอารีฟเลิกงานกลับบ้านมาพอดีแถมซื้อของในซุปเปอร์มาร์เก็ตตามที่กล้วยสั่งมาด้วยอารีฟเดี๋ยวพี่กล้วยจะทอดปลาให้กินนะวันนี้โอเคไปอาบน้ำแล้วค่อยกลับมากินข้าวได้มาค่ะมาเริ่มทอดปลากันดีกว่ากล้วยจะเรียงปลาใส่ลงไปในกระทะทีละตัวแบบนี้เลยนะคะหายละลืมใส่น้ำมันก่อนเรียงปลาใส่ตอนนี้เลยก็แล้วกันแปรงเกลี่ยสักหน่อยจากนั้นก็เรียงปลาใส่ลงไปในกระทะจนหมดการเรียงปลาทอดสไตล์ตุรกีค่ะเรียงเสร็จก็เทน้ำมันใส่ลงไปอีกรอบโอเคเรียงปลาเสร็จแล้วก็มาเริ่มทอดได้การใช้กระทะแบบนี้มันสะดวกมากเลยค่ะเพราะเวลาทอดด้านหนึ่งได้ที่แล้วแค่พลิกกระทะอีกด้านขึ้นมาแบบนี้เปิดออกมาปลาก็ยังเรียงสวยอยู่แต่อาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงเขย่าสักหน่อยก็กลับเข้าที่ละหรือจะกลับด้านแล้วก็เทแบบนี้ก็ได้ทำได้หลายแบบสนุกดีค่ะพอทอดได้ที่ก็คีบมาใส่จานความจริงเทจากกระทะใส่ลงไปในจานเลยก็ได้นะคะมันจะได้เป็นวงกลมกล้วยไม่ได้มีจานใหญ่ขนาดนั้นก็เลยคีบใส่จานแบบนี้แหละจากนั้นก็มาทำส้มตำหัวโคลาบี้กันเลยแน่นอนว่ากล้วยก็จะตำสองแบบอีกแล้วคือตำไทยกับตำปลาร้าอารีฟก็ใส่พริกเม็ดเดียวอีกเช่นเคยนี่คือน้ำตาลมะพร้าวครั้งที่แล้วมีคนคอมเมนต์ว่ากล้วยไม่ใส่น้ำตาล
ต้อง อา ถ้า นะ โอ ก็ ระ ครั้ง เดี๋ยว เริ่ม เอา ปอก ไว้ ใช้ แถม เพื่อน ค่ะ ขา จาก โรย เพราะ ค่ะ ใส่ แต่ ต้อง แล้ว คลุก จาก นี่ เท นี่คือ เท ใช้ ขยับ โอ อา แถม อา โอ มาค่ะ ว่า ชิบ ลืม ใส่ เอา จาก นี่คือ ค่ะ โอ ซึ่ง ค่ะ ก็ พอ แต่ ขยับ หรือ ทำ สนุกค่ะ ความ แต่ กล้วย จาก แน่ กล้วย ก็ ของ นี่ ครั้ง นี่ค่ะ
มาดูให้จะๆเลยนะคะว่ากล้วยใส่ก็ใส่ผงชูรสมะเขือเทศลูกเล็กใส่ลงไปเยอะๆหน่อยเลมอนฝานลงไปบางๆแล้วก็เยอะๆเพราะว่าอารีฟชอบเปรี้ยวใช้สากตำตำตำกดกดกดให้น้ำแตก
แล้ว มะ หั่น เล เพราะ ใช้